สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูวุฒิไกรดงแสงเช่นเคยนะครับ รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้คุณครูก็จะพูดถึงของโรคติดต่อนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 3 โรคนะครับ และท้ายชั่วโมงคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบปรนัย 10 ข้อส่งคุณครูด้วยนะครับ จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับนักเรียน ซึ่งคุณครูก็จะพูดถึงโรคติดต่อวันนี้ก็จะมีอยู่ 3 โรคนะครับ 1. โรคไข้เลือดออกนะครับ ซึ่งสาเหตุและการติดต่อและพาหะนำโรค ที่สำคัญของโรคไข้เลือดออกก็คือ ยุงลายนะครับ ซึ่งโรคไข้เลือดออกนี้เกิดจากเชื้อไวรัสและติดต่อโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะครับ ให้นักเรียนมาดูการติดต่อ ของโรคไข้เลือดออกนะครับ ยุงลายตัวเมียนะครับ ยุงลายกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกนะครับ ตามภาพนี้เลย แล้วก็ยุงลายมีเชื้อไข้เลือดออก แล้วก็ออกไปกัดคนปกตินะครับ ก็จะทำให้คนปกตินั้นป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก เราเรียกว่าการติดต่อของโรคไข้เลือดออกนั่นเอง นะครับ <coughs> ซึ่งการปฏิบัติตามมาตรการ 5 ป.ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อที่จะป้องกันป.ที่ 1 คือปิดฝาภาชนะที่มีน้ำขัง 2 เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังเสมอ 3 ปล่อยปลาหรือปลาหางนกยุงลงในภาชนะที่มีน้ำนะครับ แล้วก็ที่ปิดฝาไม่ได้นะครับ เพื่อให้ ปลานี้กำจัด ยุงลายนะครับ หรือลูกน้ำนั่นเอง 4 ก็คือปที่ 4 ก็คือปรับนะครับ ปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้โปร่งสว่างโล่งนะครับ และปที่ 5 ก็คือปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกๆ 7 วันนะครับโรคที่2นะครับเป็นโรคหัด สาเหตุและการติดเชื้อนะครับ หรือการติดต่อของโรคหัดนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสที่ติดต่อโดยการไอ การจามรดกัน รวมทั้งการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายเสมหะของผู้ป่วย รวมทั้งการใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วยด้วย นี่คือสาเหตุและการติดต่อนะครับ เรามาดู <coughs> ต่อไป โรคที่3นะครับก็คือโรคอีสุกอีใสนะที่เราเคยเป็นและคุ้นเคยกันตอนเป็นเด็ก ส่วนมากทุกคนจะต้องเป็นโรคนี้นะครับมาดูสาเหตุและการติดต่อนะครับ <coughs> เกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อกันโดยการไอ จาม หายใจรดกัน การสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรง หรือการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนะครับ ก็จะทำให้เกิดโรคอีสุกอีใสได้นะครับ <coughs> ซึ่ง3โรคนี้คุณครูก็จะ กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วก็จะมีสไลด์ให้ดูนะครับ และท้ายชั่วโมงคุณครูก็จะให้ทำแบบทดสอบ10ข้อนะครับนี่คือตัวอย่างของแบบทดสอบนะครับ เป็นแบบทดสอบปรนัยในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อนะครับแล้วก็ส่งคุณครู นะอย่าลืมสำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับในช่องทางครูวุฒิไกรนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ